เอ่ออันนี้กำลังสาธิตการพ่นทราย แบบหยาบส่วนมากใน YouTube จะเป็นทรายละเอียด จะพ่นให้ดูว่าพ่นทรายหยาบอารมณ์มันเป็นยังไง การพ่นทรายหยาบเนี่ยโดยปกติเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นอย่างฝาตัวเนี้ยปกติเอ่อเดิมเนี่ยมันเป็นลอกสีเออเป็นสีมาแล้วเราก็ลอกสี การลอกสีถ้าใช้ทรายหยาบลอกเนี่ยจะช้ามากเพราะว่าทรายมันเม็ดใหญ่กว่ามันจะตอกแตกตอกแตกทั่วผิวมันนาน เราควรจะล้างผิวด้วยทรายละเอียดก่อน จากนั้นแล้วเราค่อยมาทำหยาบจะยิงง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็เร็วขึ้นเยอะด้วย การพ่นทรายหยาบเนี่ยมีข้อแม้ก็คือเนื่องจากทรายเม็ดมันใหญ่มาก เราจึงต้อง พ่นด้วยปืนใหญ่เพื่อให้มันพ่นออก และเมื่อปืนใหญ่มันจะต้องใช้ปั๊มลมห้าแรงมันถึงจะยิงแล้วหยาบ มีแรงอัดแรงดัน อันนี้คือปืนใหญ่นะคะ เวลายิงแล้วมันจะขึ้นเป็นเกล็ดระยิบระยับสวยงาม ยิงขั้นต้นเนี่ยหลักการการยิงทรายหยาบเนี่ยก็คือยิงธรรมดาก่อน ยิงใกล้ๆธรรมดาให้ทั่วๆผิวก่อน เพราะว่าทรายหยาบมันกว่าจะทั่วผิวมันจะยากกว่าทรายละเอียด ซึ่งจะกวาดทีเดียวก็ทั่วผิวแล้ว หลังจากที่เราพ่นทรายหยาบจนทั่วผิวแล้ว สุดท้าย รอลมนิดนึง เก็บงาน เก็บงานเนี่ยเราจะพ่นแบบนี้ให้ดูหยาบก็คือยิงห่างๆ ยิงให้ห่างหน่อย เม็ดจะกระจายขึ้นสวยระยิบระยับเลย อันนี้คือผิวของทรายหยาบเบอร์สิบสี่ ซี สิบสี่ ซิลิคอนคาร์ไบด์ทรายดำค่ะ ผิวจะหยาบสวยเลย แล้วเราก็จะไปพ่นสี การพ่นสีจะให้สวยยังไงก็แล้วแต่ของเทคนิคของแต่ละคน มีทั้งสีแก้วสีมุก เวลาโดนแดดเขาจะระยิบระยับ นะคะ มันก็ จบ การสาธิตการพ่นทรายหยาบแต่เพียงเท่านี้